อนุญาตให้เล่นได้แค่ สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มเกมนะครับ แต่ยังเป็นบริษัทที่มีรายได้สูงเป็นอันดับที่ สี่ ของโลก มีรายได้เป็นรองจากแค่ Amazon Google แล้วก็ Facebook เท่านั้นนะครับ สำหรับ Tencent เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นได้แตกออกมาเป็น Tencent Games โดยเฉพาะนะครับในปี สองพันสาม โดยมีผลิตภัณฑ์เป็นหัวเรือชูธงได้แก่ อาร์ โอ วี พับ จี League of Legends พูดง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์ระดับท็อปของวงการเกมออนไลน์เนี่ยสัญชาติจีนทั้งนั้นเลยนะครับ เกม อาร์ โอ วี นั้นมีชื่อเต็มๆว่า Realm of Valor ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับ League of Legends Tencent Games นี่เอง ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า นะครับ ในปี สองพันสิบหก เกม อาร์ โอ วี มีผู้เล่นถึง ห้าสิบ ล้านคนต่อวัน สองพันสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนต่อวัน เพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าตัว และด้วยจำนวนผู้เล่นนี้เองจึงทำให้เกม อาร์ โอ วี เป็นเกมที่ทำรายได้สูงมากที่สุดในโลก สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของ Tencent ทั้งหมดคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทต่อปี จะเล่นให้เป็นกีฬาไม่ว่าจะใช้กำลังใช้สมองใช้นิ้วทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝน จะเล่นเดี่ยวหรือเล่นเป็นทีมก็ต้องเก็บตัว ต้องฝึกซ้อมต้องฟอร์มทีม คอมโบต้อง hit strike ไม่มีพลาด กายพร้อมใจพร้อมอุปกรณ์แน่น ต้องฝึกวางแผนฝึกการใช้สมองเขาถึงเรียกว่าเป็นเกมแนว strategy ฝึกการควบคุมอารมณ์ที่สำคัญคือต้องรู้แพ้ รู้ชนะและรู้จักการให้อภัยถึงจะเรียกว่าน้ำใจนักกีฬา คือคุมอารมณ์ได้ คุมเกมได้อย่าให้เกมมันคุมอารมณ์เรา ไม่ใช่ว่าเล่นแพ้นิดแพ้หน่อย อารมณ์ขึ้นหัวร้อน ถ้าอยากจะเล่นต่อไปเล่นให้เป็นกีฬา ถ้าเล่นแบบยาพิษคือเล่นแล้วเหมือนยาเสพติดนั่งจนหลังขดหลังแข็ง เล่นจนตาแฉะสมาธิสั้นไม่หลับไม่นอนข้าวปลาไม่อยากกิน หนังสือไม่อยากเรียนเสียเงินเสียเวลา เสียสุขภาพ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคนในครอบครัวเละเทะ เป็นยาพิษทำลายตัวเองและทำร้ายสังคม บางคนเล่นเป็นอาชีพเนี่ยสามารถสร้างรายได้มหาศาลจากเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการ cast เกม การ live streaming การรีวิวการฟอร์มทีมการแข่งขัน
爆哇！前方的倒也是倒了下来。二零二一 A W C 世界冠军。
恭喜！
บางคนเล่นเพื่อความบันเทิงก็สามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้ เหมือนกับการดูหนังฟังเพลง เพราะว่าเราไม่ได้ addict เราสามารถควบคุมเวลา ควบคุมอารมณ์ได้
这边的话，T 还在做分推，这边不能被留住。
อันนั้นผมก็ยินดีด้วยแต่ไม่ใช่เยาวชนทั่วๆไป
伟伟这时候要回家，但是艾罗知道你来了。
จะสามารถควบคุมอารมณ์และแบ่งเวลาในการเล่นเกมได้ ถ้าไม่อย่างนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ คงจะไม่กำหนดให้โรคติดเกมเนี่ยจัดอยู่ในหมวดโรคทางจิตอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับวันที่สามสิบสิงหาคมนี้เองสำนักงานสื่อและสิ่งพิมพ์แห่งชาติจีนได้ทำการออกกำหนดยกระดับการควบคุมพฤติกรรมการเล่นเกมออนไลน์ของเยาวชนจีนที่อายุต่ำกว่า
通知要求，严格限制向未成年人提供网络游戏服务的时间。所有网络
สิบแปด ปี ก่อนหน้านี้ในปีสองพันห้าร้อยสิบสองทางรัฐบาลจีนก็ได้ออกมาตรการควบคุมให้เล่นได้วันละ
小时游戏服务，不会以任何形式向未实名注册和登录的用户。
หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ในวันธรรมดานะครับ จันทร์ถึงศุกร์คูณห้าเข้าไปก็ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง บวกกับเสาร์อาทิตย์มากหน่อยให้ได้วันละ สาม ชั่วโมง รวมทั้งสัปดาห์เนี่ยนะฮะ
这一新规尽快落实。
เป็นสิบสาม ชั่วโมง
以前有个规定呢，比如说已经超过三个小时等等，
ต่อสัปดาห์ ในปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ เปลี่ยนใจแล้วครับ ยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปบอกว่า
这个其实作用不是特别大。
สิบสาม ชั่วโมงมากไปให้เหลือเพียงแค่
玩游戏呢，一个时间游戏的
สาม ชั่วโมงเท่านั้น วันละ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยให้ได้แค่วันละ หนึ่ง ชั่วโมง และจำกัดช่วงเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาฬิกาหรือ สอง ทุ่มถึง สาม ทุ่มเท่านั้น ไม่มีอะไรที่รัฐบาลจีนออกกำหนดมาแล้วจะไม่สามารถควบคุมได้ แม้กระทั่งการเล่นเกมของบุตรหลานท่าน ทุกครั้งจะต้องลงทะเบียนด้วยชื่อจริง แซ่จริง account จริง บัญชีจริง และกำลังพัฒนาให้รองรับระบบการสแกนใบหน้าและดวงตา
分两份问题层出不穷。根据腾讯卫视公布的数据显示，
ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เล่นได้
二零二零年四月共打击违规账号超。
ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นเกมได้ แน่นอนว่าจะต้องเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้าง ทางสำนักข่าว ซี ซี ที วี ก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นในทันที แน่นอนว่าผู้เล่น เกมเมอร์สทั้งหลายเนี่ยไม่ happy แต่ผู้ปกครอง happy มาก คุณครู happy มาก ทุกสาขาอาชีพ happy มาก แล้วผู้ประกอบการ ผู้ผลิตเกมจะว่าอย่างไร มาตรการของรัฐบาลจีนถือเป็นเด็ดขาดที่สุดไม่มีการอุทธรณ์ยื่นคำร้องอนุญาโตตุลาการต่อไม่มี เพราะฉะนั้นบริษัทผู้ประกอบการผลิตเกม no comment แต่บอกว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับตอนนี้ เพราะทางบริษัท Tencent ที่เป็นเจ้าของ อาร์ โอ วี กับ League of Legends เนี่ยเปิดเผยว่ารายได้จากเกมทั้งหมดนะฮะ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่มาจากผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า สิบหก หมายความว่ารายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากผู้เล่นเกมที่อายุมากกว่า สิบหก ปีขึ้นไป ในขณะที่ NetEase ผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและเกมขนาดใหญ่ของจีนก็เปิดเผยว่ารายได้ที่มาจากผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีของเขาเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป สรุปง่ายๆคือผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในจีนส่วนมากไม่ได้เสียรายได้ให้กับบริษัทเกม แต่รายได้ของบริษัทเกมส่วนมากมาจากผู้เล่นที่อายุมากกว่า สิบแปด ปี แต่อย่าลืมนะครับว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า และผู้ใหญ่ในวันนี้ เริ่มเล่นเกมมาตั้งแต่อายุก่อน สิบแปด ก่อน สิบหก ด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าเราจะเริ่มกำหนดให้เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบหก ต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยลดหรือเลิกการเล่นเกมไปย่อมจะกระทบต่อโครงสร้างทางรายได้ของผู้ประกอบการด้วยมาตรการนี้ในอนาคตอย่างแน่นอน
肯定是很必要的，因为网络游戏呢，都不要说对于孩子，大人都控制不了。
啊，如果一些益智的游戏是可以的，有一些暴力倾向的，啊，有一些这种呃需要有这个金钱投入的，呃，我个人观点就是，呃，未成年人还是不玩的为好。
因为我从小就也打电子游戏嘛，然后就是我知道它的危害性，我自己深受其害，我就不让孩子碰这个东西。
每周三个小时都有点多了。他总是有一定的进度了，他有时候要组队啊，有时候要竞赛。他虽然不玩了，但他心里也会挂念着。所以看着说玩了三个小时，那这其实对学习和休息的影响的时间可能要超过了三个小时。
其实本身网络游戏并不完全是坏处，但是因为孩子沉浸其中，无法掌控自己的时间，学习和户外活动的时间都被网络游戏取代了，所以我们觉得这样不太好。我希望他能有节制的使用手机是最好的。
游戏我觉得影响孩子最大的还是影响他的注意力和专注专注力。呃，作为家长，我特别支持国家的这个方案。
孩子自主能力不是很强，自控力不是很强的时候，我我觉我的意见还是尽量是制止的，就就是不允许他们玩，不允许啊这样的孩子登录。
ถ้าหากท่านคิดว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยจะอยู่ในประเภทที่ติดเกมงอมแงมจนเลิกไม่ได้ ลองย้อนกลับไปดูที่เหตุปัจจัยทำไมเขาถึงติด เพราะในนั้นเนี่ยเขามีพลังพิเศษ เขามีความอหังการมะมังการในการไล่ยิงหัวคนหรือการไล่ปราบปีศาจ เรามาลองช่วยกัน สร้างโลกแห่งความเป็นจริงของเขาเนี่ย ให้มันสวยงาม ให้มันน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ด้วยต้นไม้ด้วยธรรมชาติ ด้วยการไปเดินทางท่องเที่ยว ด้วยศิลปะ ด้วยงานอดิเรก ด้วยสัตว์เลี้ยง ด้วยดนตรี ด้วยกีฬา ผมว่ามันมีความท้าทายและมันมีความสวยงามความสุนทรีอยู่บนโลกใบนี้มากมาย มากกว่า ในโลกของเกม เยอะแยะเลยล่ะครับ